ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับปลาอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ ปลาสั่งต้นไม้มานะคะ สั่งต้นไม้จาก จังหวัดเลยอะค่ะ แล้วดูสภาพกล่องสิคะ คือแบบ บี้มาเลยนะคะ ยับเยินเลยนะคะ แล้วก็มาเปิดดูกันซิว่า สภาพข้างในโอเคไหม กล่องถูกทับมาบี้ซะขนาดนี้นะคะ โอเค นี่คือต้นไม้ข้างในนะคะ เรียบร้อยดีค่ะ ต้นที่หนึ่ง ต้นนี้ โดน หนอนหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้โดนอะไรแท้ค่ะ แล้วก็แบบใบช้ำๆ เหมือนจะเน่านะคะ หมดเลย กุดหมดเลยค่ะ หอย โดนหอยแทะนะคะ นี่ ดูยอดเน่าด้วย เนี่ยค่ะ ค่ะก็แกะกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันไม่มีต้นไม้หักหรืออะไรนะคะ มีอยู่หนึ่งต้นนะคะ คือ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นี่ ต้นนี้ไม่ได้หักหรอกค่ะ แต่ว่า มันมีหอยอ่ะ กิน ดูสิคะ หมดเลย ความงามไม่เหลือแล้ว เนี่ย ไอตัวหอยเนี่ยค่ะ เนี่ยอะไร มันกินหมดเลยค่ะ เน่าช้ำน้ำด้วย นะคะ เดี๋ยวต้องไปจัดการ เอาเขาไปทิ้งที่อื่นนะคะ จะได้ไม่มาระบาดในนี้ในบ้านเราเนาะ ค่ะ ก็ หลังจากที่ดูสภาพกล่องแบบโอ้โหบี้มาเลยนะคะ แต่ต้นไม้ภายในโอเคนะคะ ไม่มีหักไม่มีอะไรนะ ก็ยกเว้นไอ้เจ้าหอยแทะต้นนั้นแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นก็โอเค นี่ก็จะเป็นปลาสั่งคล้ามานะคะ แล้วก็ ว่าน น่าจะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ น่าจะเป็นว่านเมตตามหานิยมอะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ unbox สั่งซื้อต้นไม้มาจากทางไกลนะคะจากจังหวัดเลย กล่องยับยับยุยี่มาเลยนะคะ แต่ต้นไม้รอดปลอดภัย โล่งมากเลยค่ะทีแรกเห็นสภาพกล่องแบบโอ้ยยังไงเนี่ย แต่ว่าก็ปลอดภัยดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ